อ่ะ พี่กินส้มตำหรือเปล่า ร้านเดิม
เยอะอย่างไว้ละ
เอาก็ถ่าย โอเค แฟนเราจะมาหาด้วย ไม่รู้ เธอจะกินอะไร
อันใดก็ว่าไว้กินนี่
ส้มตำ
มาล่า
ไม่อยากกินหม่าล่าอันนี้ไม่อร่อย เดี๋ยวนั่งก่อน เราไปดูก่อนไงคะเธอ ไส้กรอกเหรอเออไส้กรอก เอาไส้กรอกแน่ เอาสองพอเนาะ
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
สิบห้าพัน
เอาสอง
ตัดเลยบ่
โดย
เงินไทยเท่าไหร่
เอาจะไม่ลาให้เป็นปึกเลย อืม
สั่งเยอะนะเรา
อยู่แล้ว หาเองด้วย
ใส่ถุงบ่หรือกินนี่
บ่ใส่ก็ได้ เอาสามเลยบ่สามไหม
ได้
ยังอีกอ่ะไม่รู้เลย
เอายังต่อ
เอาตำบ่เอาตำเอาตำอย่าง
แล้วแต่เลือกเลย
ตำ
กินได้หมด
ตำหมี่บ่ เอ้ยน้องนิ้งเอาตำหมี่เฮาหน่อย ได้ เดี๋ยวเขามาเอาเองก็ได้ ตำหมี่ค่ะ ตังเขา
บ่เป๊ปซี่บ่
ตำหมี่ ลูกข้อยซื้อตำหมี่ลูกข้อยนะ
เอาพอได้กินได้บ่เผ็ดหลาย
โอเค
มาเลยเอาออกไปนอกเด้อเอก
ใจ
ไปไปใส่ไปโต๊ะก่อนนะ
ต้องหาหยังกินก่อนไง
โอเคเอา
ซื้อข้าวนำบ่เอาข้าวสองห่อ
ก็แต่ เผื่อเราหิวของ แต่เรากินสำเร็จก็โอเค
เอาข้าวสองห่อเลยก็ได้ ไป
ไปกับที่
รู้สึกเลยขำมากเลย อะไรเนี่ย อืมถ่ายถ่ายแบบ เป็นเงาอ่ะถ่ายเงาตัวเอง จีจี